ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องทานตะวันสีฟ้านิยายเสียงด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆมาให้ฟังอีกมากมายเลยค่ะ
เช้าวันต่อมา หญิงสาวตื่นขึ้นมาไม่เห็นคนที่อยู่ข้างกายตลอดทั้งคืน เธอมองไปที่ห้องน้ำก็พบว่าเขาไม่อยู่ที่นั่น หญิงสาวจึงรีบตรงไปที่ห้องน้ำก่อนที่เธอจะชะล้างร่องรอยที่เขาสัมผัสเธอ นึกแล้วหญิงสาวยังเจ็บใจไม่หาย เธอจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อ โดยไม่ถูกเขาเอารัดเอาเปรียบได้ยังไง แค่คิดก็ยังกลุ้มใจ เมื่อจัดการตนเองเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวจึงออกมาที่ห้องนั่งเล่น เธอมองไปรอบๆก็ไม่พบเขา หญิงสาวรู้สึกทั้งดีใจและเสียใจ เขาคงเกลียดเธอมากจริงๆ ขนาดที่ที่เป็นเรือนหอยังเป็นคอนโดของเขา ไม่ใช่บ้านที่เขาใช้อาศัยอยู่กับบิดามารดา แค่นี้หญิงสาวก็รู้แล้วว่าเขารังเกียจเธอมากแค่ไหน น้ำค้างไม่รู้เลยว่าเธอเลือกทางผิดหรือไม่ที่ทำเช่นนี้ หญิงสาวรู้สึกว่าตนเองกำลังเจ็บปวดเมื่อเจอเรื่องราวเช่นนี้ เธอจะอยู่เป็นสิ่งของที่ไร้ค่าของเขาไปได้นานแค่ไหน เธอได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เมื่อไม่พบเจ้าของห้อง เธอก็เดินออกมาเตร็ดเตร่ที่ห้างตามลำพัง เพราะเธอลางานได้3 วัน ดังนั้นวันนี้จึงยังไม่ครบกำหนดการกลับไปทำงาน เธอไม่กล้าโทรหาเพื่อนสนิท ด้วยกลัวว่าเพื่อนสนิทของเธอจะรู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานของหญิงสาว ไม่ได้หวานดังเจ้าหญิงในเทพนิยาย เธอเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อผ่านโซนโรงหนัง พลันสายตาหญิงสาวก็เห็นสามีหมาดๆของเธอ ควงคู่มากับดาราสาวเจ้าบทบาท แม้ทั้งคู่จะพรางตัวเท่าใด หญิงสาวก็ยังจำได้ ชายหนุ่มมองมาที่หญิงสาวด้วยแววตาเยือกเย็น เธอต้องพยายามสะกดกั้นอารมณ์ ก่อนที่จะเดินไปหาคนทั้งคู่ด้วยความไม่พอใจ จะทำอะไรก็กรุณาให้เกียรติกันด้วย หญิงสาวกล่าวเสียงขุ่น ผมทำอะไร ก็แค่พาน้องพิมมาดูหนังเท่านั้นเอง อีธานกล่าวอย่างไม่ยี่หระ พี่น้องช้องชนกันแล้วไม่ว่า หญิงสาวกล่าวอย่างไม่ไว้หน้า ในเมื่อเขาไม่ให้เกียรติเธอ เธอก็ไม่ควรจะให้เกียรติเขา มีอย่างที่ไหนเพิ่งแต่งงานกับเธอเมื่อคืน แต่ตอนนี้กลับควงผู้หญิงคนอื่นมาดูหนัง นี่เธอมันจะมากไปแล้วนะ จะให้ฉันฟ้องหมิ่นประมาทเธอเหรอ พิมพันธ์กล่าวเสียงเขียว ถ้าไม่ติดว่าไม่ต้องการเป็นจุดสนใจตอนนี้ เธอคงฝากรอยไว้ที่แก้มน้ำค้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟ้องก็ฟ้องสิคะ ฉันจะได้ฟ้องคุณกลับในฐานะชู้ของสามีฉัน งานนี้คงจะงามหน้าทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่มีที่ยืนในวงการแน่ๆ น้ำค้างยิ้มเยาะคนทั้งคู่ ตอนนี้เธอรู้สึกรังเกียจอีธานเหลือเกิน เธอไม่น่าเลือกทางนี้เลย เพราะมันกำลังทำให้เธอเจ็บปวดอย่างที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน เธอนี่มันหน้าด้านจริงๆ ผู้ชายเขาไม่อยากแต่งงานด้วยยังบังคับเขาอีก เอาความภูมิใจตรงไหนมาเรียกตัวเองว่าภรรยา หน้าไม่อายจริงๆ เมื่อไม่สามารถหยุดน้ำค้างได้ พิมพันธ์ก็ดึงปมที่เธอบังคับให้อีธานแต่งงานด้วยมาทำร้ายหญิงสาว แม้ว่าจะแสร้งทำเป็นไม่เจ็บปวด แต่ลึกๆข้างในหญิงสาวกลับรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เพิ่งรู้เหรอคะ พอดีฉันหน้าด้านมาตั้งแต่เกิด พออยากได้ซุปตาเป็นสามีก็เลยต้องรีบคว้าไว้ทันทีที่มีโอกาส น้ำค้างสวนออกไปทันที พอเถอะครับพิมพี่ว่าเราไปดูหนังกันดีกว่า อีธานแกล้งกล่าวเพื่อทำร้ายจิตใจของภรรยาสาว ก็ในเมื่อเธออยากใช้โซ่ตรวนล่ามเขาไว้ เขาไม่มีความสุข เธอก็ต้องไม่มีความสุขเช่นกัน นั่นสิคะ อย่าไปสนใจผู้หญิงหิวผู้ชายแบบนี้เลยค่ะ พิมพันธ์มองหญิงสาวแววตาเยาะเย้ยก่อนที่จะเดินตามอีธานไป เมื่อทั้งสองเดินเข้าไปในโรงหนัง น้ำค้างได้แต่มองตามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ใช่แล้ว เธอกำลังเจ็บปวดและไม่มีความสุข อย่างที่เขาต้องการ คงสมใจเขาแล้วสินะ ดูท่าแล้วเขาคงรังเกียจเธอน่าดู หญิงสาวหมุนตัวออกไปจากห้างทันที เธอไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตเช่นไร ตอนนี้หญิงสาวมืดแปดด้านไปหมด ปมที่เธอมัดไว้มันกำลังทำร้ายเธอเอง หลังจากออกจากห้าง น้ำค้างก็เดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย จนกระทั่งมาหยุดที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เธอนั่งอยู่ตรงนั้นจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด พระอาทิตย์ก็ตกดินไปนานแล้ว กว่าที่หญิงสาวจะทำใจเดินกลับไปที่คอนโด ซึ่งใช้เป็นเรือนหอของทั้งคู่ได้ เมื่อถึงคอนโด หญิงสาวก็เปิดประตูเข้าไปในห้อง ภาพแรกที่เธอเห็นก็คือชายหนุ่มนั่งกอดอกอยู่ที่โซฟาด้วยใบหน้าบูดบึ้ง เธอจึงเลือกเดินเลยผ่านเขาไป ราวกับเขาไม่มีตัวตน แต่แขนเรียวเล็กของหญิงสาวกลับถูกกระชากด้วยความแรงจากผู้เป็นสามี ไปไหนมา ทำไมเพิ่งกลับ เสียงของอีธานเอ่ยอย่างกระด้าง มันธุระอะไรของคุณไม่ทราบ น้ำค้างสวนกลับอย่างไร้เยื่อใย ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาฉันอยู่ ก็อย่าทำอะไรให้คนอื่นมองฉันว่าเป็นคนโง่เหมือนควายจนโดนสวมเขา คำพูดของชายหนุ่มทำให้หญิงสาวต้องสวนกลับทันควันด้วยความไม่พอใจ พูดมาได้เนาะว่าโดนสวมเขา แล้วสิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ มันไม่เรียกว่าสวมเขาหรือไง น้ำค้างแทบจะเหลืออด เธออยากจะทำร้ายชายหนุ่มให้สมกับความเจ็บใจที่เขาต่อว่าเธอในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำ ก็ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังไม่กลับ จะคิดว่าเธอไปไหนมาล่ะ อีธานยังไม่ยอม เขายังกล่าวหาหญิงสาว แม้ว่าการที่เขาพาพิมพันธ์ไปดูหนังนั้นมันจะผิด แต่เขาไม่มีทางยอมรับอย่างแน่นอน อย่าคิดว่าตัวเองทำต่ำแล้วคนอื่นจะทำต่ำไปด้วยสิพ่อซุปตาผิดศีลข้อ3น้ำค้างลอยหน้าลอยตาต่อว่าชายหนุ่ม ปากเธอนี่มันน่าทำให้ครางไม่หยุดนะ เมื่อไม่สามารถทำให้หญิงสาวจำนนได้ เขาจึงเปลี่ยนมาเป็นแสร้งหื่นเพื่อให้เธอกลัว อย่ามาลามกที่นี่นะ ฉันไม่มีวันให้คุณได้เห็นขาอ่อนฉันอีกแน่นอน น้ำค้างจ้องชายหนุ่มด้วยความไม่พอใจ เธอจะไม่ยอมใช้ผู้ชายร่วมกับผู้หญิงคนอื่นแน่นอน โดยเฉพาะดาราสาวที่ชื่อพิมพันธ์ เป็นเมียก็ต้องทำหน้าที่ของเมีย ไม่ใช่อยากเป็นเมียเพื่อผูกมัดฉันไว้ แล้วตัวเองก็ออกไปเริงร่านนอกบ้านกับชายอื่น เสียงของอีธานเต็มไปด้วยความขบขัน เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะรักษาเนื้อรักษาตัวให้พ้นจากเขาได้ เมียอย่างฉันไม่ชอบผัวสำส่อน ไม่รู้วันไหนจะเอาโรคเอดส์มาติดฉันสกปรกที่สุด น้ำค้างไม่ยอมแพ้ เธอรีบเหยียดเขากลับทันที ปากดีนักนะ มานี่เลย วันนี้จะเอาให้คางจนแทบขาดใจ อีธานช้อนตัวอุ้มหญิงสาวขึ้นมาทันที ในขณะที่หญิงสาวดิ้นรนทุบเข้าที่หลังของชายหนุ่มด้วยความแรง เธอหวังว่าชายหนุ่มจะปล่อยเธอ แต่เปล่าเลย เขากลับพาร่างของเธอเข้าไปในห้องนอน ไอ้คนสำส่อนอย่ามายุ่งกับฉันนะ กลางวันนอนกับอีกคน กลางคืนก็วิปริตจะนอนกับอีกคน หญิงสาวยังคงโวยลั่นห้อง แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เขาเริ่มภารกิจปลดเปลื้องอาภรณ์ของหญิงสาวออกจากกาย ในขณะที่หญิงสาวก็ดิ้นรนหนีไปจากอ้อมแขนของเขา และเป็นอีกครั้งที่เขาทำลายอาภรณ์ของเธอจนกลายเป็นซากดังเช่นชุดเจ้าสาวราคาแพงเมื่อคืน จะสำส่อนยังไงมันก็ผัวเธอนั่นแหละ มามะ คนดี มารับเอาเชื้อโรคจากผัวคนนี้ ยิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุ อีธานรู้สึกหมั่นไส้หญิงสาวเขาจึงแกล้งเธอ แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังเริ่มติดใจความหอมหวานของเรือนร่างงาม ที่บริสุทธิ์ราวกับน้ำค้างบนยอดหญ้า คอยดูนะ ในเมื่อฉันไม่มีความสุข คุณก็อย่าหวังว่าคุณจะมีความสุขเลย ฉันจะคอยเป็นมารผจญชีวิตคุณ น้ำค้างตะคอกใส่หน้าชายหนุ่ม แต่เขากลับไม่ได้ใส่ใจเท่าใดนัก เขารู้ว่าเธออยากจะเอาชนะเขา แต่เธอไม่มีวันชนะเขาได้อย่างแน่นอน ไม่เป็นไร ลับหลังเธอ ฉันก็แอบไปหาคนอื่นแบบนี้สนุกดีเหมือนกันนะ กลับมาที่ห้องก็มีของตายรออยู่ ยิ่งชายหนุ่มกล่าวออกมาหญิงสาวก็ยิ่งรู้สึกเสียใจ แทนที่เธอจะเป็นฝ่ายทำให้เขาเจ็บปวด แต่เขากลับเป็นฝ่ายทำให้เธอเจ็บปวดแทน ถ้าฉันมีหลักฐานเมื่อไหร่คุณได้ฉาวแน่นอน โซเชียลสมัยนี้มันเร็วจะตาย อย่าพลาดแล้วกันล่ะ หญิงสาวขู่ชายหนุ่มกลับบ้าง พลาดไม่พลาดไม่รู้แหละ วันนี้ฉันจะทำให้เธอหมดแรงจนตามฉันไม่ได้คอยดู สิ้นคำพูดของชายหนุ่ม เขาก็จัดการกับหญิงสาว ก่อนที่จะพาเธอโหมกระหน่ำบรรเลงเพลงรัก เริ่มแรกหญิงสาวก็ขัดขืน แต่พอชายหนุ่มเริ่มเล้าโลมด้วยความช่ำชองของเขาทำให้หญิงสาวอ่อนระทวยอยู่ใต้ร่างของชายหนุ่ม นั่นทำให้อีธานลอบยิ้มด้วยความพึงพอใจ หลังจากที่ใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่า1 เดือน ทุกอย่างยังคงดำเนินไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตนเอง แต่ไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือความบังเอิญทำให้น้ำค้างและอีธานต้องมาพบกันในงานการกุศลของมูลนิธิสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งแห่งหนึ่ง อีธานมาในนามซุปตาร์ที่มาสร้างความสุขให้กับสมาชิกในบ้าน ส่วนน้ำค้างก็มาทำหน้าที่จิตอาสา โดยที่ทั้งคู่ต่างไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างมางานนี้ สวัสดีค่ะคุณอีธาน ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมมอบความสุขให้กับสมาชิกของเราที่นี่ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สายใจประธานมูลนิธิเดินมากล่าวขอบคุณชายหนุ่มด้วยตนเอง ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าครั้งหน้ายังต้องการผมอยู่ ผมยินดีรับใช้นะครับ อีธานกล่าวด้วยความจริงใจ คุณอีธานนี่น่ารักทั้งตัวจริงแล้วก็ในทีวีเลยนะคะ สายใจกล่าวชมนักแสดงหนุ่ม เธอติดตามผลงานอีธานมาตลอด เธอต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเธอติดต่อให้เขามาทำงานที่มูลนิธิ แล้วชายหนุ่มรับปากทันที แถมไม่คิดค่าตัวอีกต่างหาก ช่างเป็นบุคคลที่น่าส่งเสริมเหลือเกิน เออ แล้วที่นี่มีเจ้าหน้าที่กันแค่นี้เหรอครับ ชายหนุ่มกล่าวเมื่อมองเห็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิมีเพียง5 คนเท่านั้น อ๋อ เดี๋ยวจะมีน้องน้ำค้างอีกคนมาอาสาช่วยงานวันหยุดอยู่แล้วค่ะ วันนี้น้องน้ำค้างก็มานะคะ เห็นว่าลางานมา สายใจทราบดีอยู่แล้วว่าน้ำค้างคือภรรยาของอีธาน เธอจึงกล่าวกับชายหนุ่มด้วยความชื่นชม ด้วยเพราะคิดว่าชายหนุ่มทราบถึงสิ่งที่หญิงสาวทำ แต่ความเป็นจริงแล้วอีธานกลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวน้ำค้างเลย น้ำค้าง ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยความสงสัย น้ำค้างที่สายใจเอ่ยถึงคือใคร ทำไมชื่อเหมือนภรรยาของตน นั่นไงคะ น้องน้ำค้าง ภรรยาของคุณกำลังเดินมาแล้วนั่น สายใจหันไปเห็นหญิงสาวกำลังเดินเข้ามาภายในมูลนิธิ เธอจึงรีบบอกชายหนุ่มทันที แต่สายใจก็แปลกใจเหมือนกันว่าทั้งคู่ทำไมไม่มาด้วยกัน อ๋อ มางานนี้ด้วยเหมือนกันไม่ยอมบอกผม อีธานรีบแก้ตัวเมื่อเห็นแววตาสงสัยจากสายใจ เพราะเขาพอจะเดาออกว่าสายใจคงสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาสาวเป็นแน่ สงสัยจะมาเซอร์ไพรส์คุณอีธานมั้งคะ สายใจตั้งสมมุติฐานด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่น้ำค้างเดินเข้ามาแล้วเธอก็พบว่าสายใจกำลังสนทนาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอรู้สึกคุ้นเหลือเกิน เมื่อเธอเห็นว่าสายใจมองเธออยู่ เธอจึงเดินเข้าไปทักทายสายใจ แต่ก็ไม่ได้เอะใจว่าผู้ชายที่กำลังสนทนากับสายใจอยู่ คืออีธานสามีของเธอเอง สวัสดีค่ะพี่ใจ เสียงหวานของน้ำค้างทักทายพร้อมกับประนมมือไหว้สายใจ มาค่ะ พี่กำลังคุยกับคุณอีธานอยู่เลย สายใจยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่เมื่อได้ยินชื่อของอีธาน หญิงสาวก็ต้องเงยหน้ามองทันที เพราะโลกนี้คงมีไม่กี่คนที่ชื่ออีธาน และเมื่อเธอเจอว่าแผ่นหลังที่คุ้นเคยคืออีธานสามีของเธอ หญิงสาวก็ต้องตกใจเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะมาที่มูลนิธิเล็กๆเช่นนี้ มาสิครับที่รัก ผมงอนนะเนี่ย จะมาที่นี่ก็ไม่ยอมบอกกัน อีธานแซงเล่นละคร เมื่อได้ยินคำว่าที่รักก็ทำเอาน้ำค้างถึงกับจ้องหน้าชายหนุ่มทันที เพราะเขาทำตัวสมกับเป็นดาราเสียจริง แหม่คุณอีธานเนี่ยหวานนะคะ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีน้องกันคะ สายใจเชื่อในสิ่งที่เห็น เธอจึงเอ่ยถามทำให้น้ำค้างหน้าแดงขึ้นมาทันที ก็ภรรยาของผมน่ารักนี่ครับ ผมก็อดที่จะหวานกับเธอไม่ได้ อีธานยังไม่หยุดเล่นละคร ยิ่งเอ่ยออกมาเท่าไหร่ทำให้น้ำค้างรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เขาพูดมันตรงข้ามกับความเป็นจริงของชีวิตคู่ระหว่างเขากับเธอ พี่ละอิจฉาน้ำค้างจริงๆ งั้นพี่ฝากน้ำค้างดูแลคุณอีธานด้วยนะ พี่จะไปดูงานทางด้านนู้นหน่อย คนกันเองดูแลคุณอีธานจะได้ไม่ต้องเกรง สายใจกล่าวก่อนที่จะปลีกตัวออกไปจากทั้งคู่ เมื่อบุคคลที่สามออกไปแล้ว หญิงสาวก็ทำท่าจะเดินตามสายใจไป แต่ชายหนุ่มก็รั้งแขนของหญิงสาวเอาไว้ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ได้ยินที่คุณสายใจบอกหรือไง เขาบอกให้เธอดูแลฉัน ชายหนุ่มเอ่ยเสียงหยัน ไม่รู้ทำไมช่วงนี้เขาอยากตอแยหญิงสาว ทั้งที่เธอทำท่าไม่อยากอยู่ใกล้เขาเสียเต็มประดา จะมีอะไรกันทีต้องใช้เล่ห์กลกว่าที่เธอจะโอนอ่อนตามเขา คุณก็โตแล้วนี่ น่าจะดูแลตัวเองได้ น้ำค้างตอบกับสามีเสียงเรียบ ดูแลดูแลได้ แต่พอดีอยากให้เมียดูแลมากกว่า อีธานยังคงไม่ยอม เขาอยากให้หญิงสาวโกรธ เขาชอบมองหน้างอเงาของเธอ โอเค คุณจะเอาอะไรก็ว่ามา ฉันจะได้รีบทำให้ น้ำค้างกล่าวเพื่อตัดรำคาญ เธอเห็นคนอื่นกำลังวิ่งวุ่นกันอยู่ เธอก็อยากเข้าไปช่วย กาแฟดำที่หนึ่ง แล้วก็หอมแก้มสักฟอด อีธานเย้าหญิงสาว กาแฟดำมาได้ แต่อย่างหลังเชิญไปหาเอากับผู้หญิงของคุณ ฉันไม่มีให้หรอก น้ำค้างรีบเดินไปจัดการตามที่ชายหนุ่มต้องการ ในขณะที่เขามองตามหลังหญิงสาวแล้วก็ต้องลอบยิ้มด้วยความพึงพอใจ น้ำค้างเดินหายไปสักพัก ก่อนที่เธอจะกลับมาพร้อมกับกาแฟดำ หญิงสาววางมันลงตรงหน้าชายหนุ่ม ในขณะที่เขากำลังคุยโทรศัพท์กับพิมพันธ์อยู่ น้ำค้างรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ต้องข่มความไม่พอใจนั้นไว้ เธอไม่ได้เป็นเจ้าของเขา เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะหึงหวง เธอทำได้เพียงยอมรับในสถานะที่เธอเลือกเท่านั้น คนอย่างอีธานคงไม่มีวันสนใจความรู้สึกของเธออย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าภรรยาสาวเดินเข้ามา ชายหนุ่มจึงวางสายจากพิมพันธ์และหันมาก่อกวนหญิงสาวต่อ จะไปไหน อีธานเรียกหญิงสาวไว้หลังจากที่เธอวางแก้วกาแฟ แล้วทำท่าจะเดินไปจากตรงนี้ทันที ก็ไปช่วยงานพี่ๆเขานะสิ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้คุณแกล้งนะ น้ำค้างตำหนิชายหนุ่ม เธอรู้ว่าเขาไม่ชอบเธอ แต่เขาก็ไม่ควรมาแกล้งเธอในเวลาที่เธอทำงานการกุศลเช่นนี้ เขาควรจะรู้กาลเทศะมากกว่านี้ ไม่ใช่เอาแต่ความรู้สึกของตนเองเป็นที่ตั้ง โอเค ผมมันคนบาป เชิญคุณภรรยาทำหน้าที่จิตอาสาต่อได้เลยแล้วกันนะครับ ผมไม่กวนใจละ อีธานมองไปดูความวุ่นวายเบื้องหน้า เขาจำใจต้องปล่อยหญิงสาวไปทำงาน เพราะเจ้าหน้าที่ที่นี่มีน้อยเสียจนแต่ละคนก็มีงานล้นมือ ในขณะที่น้ำค้างเดินไปทำงานของเธอ เธอไม่ได้หันกลับมาสนใจชายหนุ่ม ด้วยว่างานกำลังเริ่ม แต่บริเวณที่จัดงานยังไม่พร้อมอะไรสักอย่าง หญิงสาวปาดเหงื่อด้วยความสุข เธอสุขใจที่จะได้เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ขอเพียงรอยยิ้มจากคุณตาคุณยายที่อาศัยอยู่ที่มูลนิธิแห่งนี้เท่านั้น แค่นั้นเธอก็มีความสุขแล้ว น้ำค้างไม่ได้สนใจเลยว่า สามีของเธอกำลังมองมาที่เธอด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก อีธานรู้สึกประทับใจ เขาไม่เคยเห็นหญิงสาวในมุมนี้มาก่อน ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่มันมีเพียงความสัมพันธ์ทางกาย และถ้าเขาไม่ได้มาทำงานในวันนี้ เขาก็คงไม่ได้เห็นอีกมุมของภรรยาสาว หลังจากที่ทุกคนกุลีกุจอกันจัดการทุกอย่างจนเรียบร้อย เพียงไม่นานงานก็เริ่มขึ้น โดยมีอีธานทำหน้าที่สร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับคนที่อาศัยอยู่ที่มูลนิธิแห่งนี้ น้ำค้างทราบจากสายใจว่า งานครั้งนี้อีธานไม่รับค่าตัว เธอก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะอีธานที่เธอรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้ หรือว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยรู้จักอีธานเลย เมื่อความสุขผ่านไป งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา ทุกอย่างจบลงด้วยความเรียบร้อย น้ำค้างอยู่ช่วยมูลนิธิเก็บของจนเรียบร้อย เธอจึงเดินออกมาเพื่อไปเรียกแท็กซี่ที่หน้าปากซอย แต่ระหว่างทางหญิงสาวกลับพบรถของอีธานจอดอยู่ เธอทำเป็นมองไม่เห็นแล้วเดินเลยผ่านไป นี่จะไม่ทักกันหน่อยเหรอ อุตส่าห์รอกลับบ้านพร้อมกัน อีธานเปิดประตูรถออกมาเมื่อเห็นว่าหญิงสาวกำลังจะเดินเลยผ่านไป แล้วใครบอกให้รอล่ะ น้ำค้างตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ ฉันอุตส่าห์หวังดีเพราะเห็นว่าเธอเหนื่อยจะให้นั่งรถกลับสบายๆ ไม่ต้องเดินไปเรียกแท็กซี่ที่หน้าปากซอย แต่ดูคำพูดของเมียฉันสิ เสียใจนะเนี่ย อีธานแสร้งกล่าวด้วยท่าทางน้อยใจ จะไปไหนก็ไปเลยค่ะ ฉันจะกลับเอง น้ำค้างตอบกลับทันที เธอรู้สึกว่าคำพูดของชายหนุ่มปลอมมาก ขึ้นรถ ไม่งั้นฉันจะจูบโชว์ตรงนี้แหละ ดูซิว่าเธอจะกล้ากลับมาที่นี่อีกหรือเปล่า อีธานเดินเข้าไปหาหญิงสาว ท่าทางจริงจัง น้ำค้างเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูด้านข้างคนขับแล้วไปนั่งรอในรถ ส่งผลให้อีธานรอบยิ้มด้วยความพึงพอใจ เมื่อเห็นว่าร่างบางนั่งรออยู่ในรถด้วยใบหน้าบูดบึ้ง เมื่อเข้ามาในรถเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็เหยียบคันเร่งก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปอย่างรวดเร็ว ภายในรถยังเต็มไปด้วยความเงียบ น้ำค้างมีสีหน้าบูดบึ้งเล็กน้อย เพราะเธอไม่ชอบการถูกบังคับ แต่ชายหนุ่มกลับมาใช้วิธีนี้กับเธอ แล้วเธอก็เชื่อว่าหากเธอไม่ยอมขึ้นรถ เขาต้องทำตามอย่างที่เขาขู่เธอแน่นอน นั่งเงียบเชียว คงดีใจละสิที่ฉันอยู่รอเธอ อีธานแกล้งกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงยียวน เขาไม่ชอบความเงียบ เขาก็เลยแหย่เธอเพื่อให้เธอไม่พอใจ และก็ได้ผลเมื่อร่างบางหันมาทำตาขวางใส่เขา เราก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว ฉันก็คงไม่หลงใหลได้ปลื้มกับสิ่งที่คุณมารอรับแค่นี้หรอกนะ หญิงสาวกล่าวอย่างเหลืออด เธอไม่อยากจะทนอยู่กับเขา แต่ว่าเธอเพิ่งแต่งงานกับเขาได้ไม่นาน หากหย่าร้างไปตอนนี้มีแต่เสียกับเสีย แต่หญิงสาวก็ยังสองจิตสองใจ เพราะยิ่งอยู่กับเขานานเท่าใด เธอก็ยิ่งเปลืองตัวมากเท่านั้น จะต่างคนต่างอยู่ได้ยังไง ในเมื่อเธออยากแต่งงานกับฉัน เธอก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาด้วยสิ ไม่ใช่ว่าถ้าอยากนอนด้วยต้องจับปล้ำเอา อีธานกล่าวเรื่องจริงที่เขาทำกับเธอทุกวันนี้ คุณก็ไม่ได้พิศวาสอะไรในตัวฉันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่ามาเรียกร้องเรื่องนี้เลยดีกว่า น้ำค้างกล่าวเสียงเย็น อย่างเธอมันก็พอแก้ขัดได้แหละ อีธานหมั่นไส้หญิงสาวจึงแสร้งดูถูกเธอออกไป เขาจะไปยอมรับได้ยังไงว่าเขากำลังติดใจในรสสวาทจากผู้หญิงไร้เดียงสาเช่นเธอ เชิญคุณไปหาที่เด็ดๆจากคู่ขาคุณเถอะ ฉันจะอยู่เงียบๆ แล้วเมื่อถึงเวลาฉันจะคืนอิสระให้คุณเอง น้ำค้างกล่าวอย่างน้อยใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้ชายคนนี้ไม่เคยให้เกียรติหรือรักษาน้ำใจของเธอเลย อีกไม่นานเธออาจจะตัดสินใจปล่อยเขาไปก็ได้ ไม่ต้องแนะนำเรื่องนั้นหรอก ผมทำอยู่แล้ว อีธานทำร้ายจิตใจหญิงสาวไม่หยุด เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมลดลาวาศอกกับเธอเสียที ค่ะ ขอพักก่อนนะคะ ฉันปวดหัว หญิงสาวรับคำทันที เธอเหนื่อยที่จะทะเลาะกับเขาแล้ว หญิงสาวจึงหลับตาลงเพื่อยุติการโต้เถียงระหว่างเขาและเธอ เธอเหนื่อยเกินกว่าที่จะฟาดฟันกับเขาแล้ว เมื่ออีธานเห็นหญิงสาวหลับตาลง เขาจึงปล่อยให้เธอพัก เขารู้ดีว่าเธอเหนื่อย เขาจึงไม่อยากรบกวนเธออีก เขารีบพาเธอกลับไปที่คอนโดทันที ความผูกพันของทั้งคู่เริ่มก่อตัวขึ้นโดยที่ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยสักนิด ต่างคนต่างมีทิฐิในใจ ทำให้ทั้งสองไม่รู้เลยว่าสายใยบางๆกำลังเชื่อมหัวใจทั้งสองดวงเป็นดวงเดียวกัน เสียงโทรศัพท์พื้นฐานที่ดังก้องไปทั่วทั้งห้องทำให้หญิงสาวเดินไปรับด้วยความกลัวว่าปลายสายจะมีธุระด่วน สวัสดีค่ะ คอนโดของคุณอีธานค่ะ น้ำค้างกรอกเสียงลงไปด้วยความนุ่มนวล ฉันรู้ไม่ต้องมาสาธยายเรียกพี่อีธานมาคุยกับฉันที พิมพันธ์จิกเสียงเมื่อรู้ว่าน้ำค้างเป็นคนรับสาย เขาอาบน้ำอยู่ ถ้าคุณอยากคุยกับเขาทำไมไม่โทรเข้ามือถือเขาล่ะ น้ำค้างหงุดหงิดเมื่อเจอโจทย์เก่าที่ไม่ยอมปล่อยมือจากอีธาน ก็ถ้าโทรติดฉันจะโทรเข้าเบอร์คอนโดเขาเหรอ พิมพันธ์ไม่ยอมอีกฝ่ายเช่นกัน เธอจึงรีบสวนออกไปทันทีงั้นก็คงต้องโทรมาใหม่ เพราะฉันก็ไม่อยากเสียมารยาทเรียกเขาออกมาจากห้องน้ำ น้ำค้างตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงยียวน เธอหมั่นไส้พิมพันธ์ แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรพิมพันธ์ได้ นี่ถ้าอยู่ตรงหน้าฉันตบเธอไปแล้วนะ กอดเอาไว้นะทะเบียนสมรส ถ้าไม่มีนี่พี่อีธานเฉดหัวแกออกจากคอนโดไปละ พิมพันธ์กล่าวด้วยความสะใจ เธอแอบไปรู้มาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นด้วยการที่ชายหนุ่มถูกฝ่ายหญิงบังคับให้แต่งงาน และที่สำคัญยังผูกมัดฝ่ายชายไว้ด้วยทะเบียนสมรสอีก ทำให้อีธานต้องจำใจอยู่กับเธอ แต่พิมพันธ์ไม่รู้ว่าตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปแล้ว เชิญมาตบเลยค่ะ ถ้าฉันไม่ตบกลับก็อย่าเรียกฉันว่าน้ำค้างแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันวางละเสียเวลาแต่งตัวไปทำงาน น้ำค้างกล่าวเสียงห้วน เดี๋ยวสิ ฉันไม่เสียเวลาโทรมาทะเลาะกับเธอเฉยๆหรอกนะ ฝากบอกพี่อีธานด้วยว่าพรุ่งนี้ให้ไปบริจาคเลือดที่ช่อง เขามีงานแถลงข่าวด้วย แม้ว่าจะไม่พอใจเท่าใด แต่พิมพันธ์ก็จำใจแจ้งข่าวกับหญิงสาวไป เพราะเธออาสาผู้จัดการส่วนตัวของเขาแล้ว เนื่องจากเธอและเขาใช้ผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกัน ค่ะ แค่นี้ใช่ไหม เมื่อเป็นเรื่องงานหญิงสาวก็รับคำทันที เมื่อฝากเรื่องกับน้ำค้างแล้วพิมพันธ์จึงวางสายไป ในขณะที่น้ำค้างก็แจ้งเรื่องนี้กับชายหนุ่ม เมื่ออีธานเห็นเธอเดินเข้ามา เขาก็ทำท่าจะปล้ำเธอ น้ำค้างจึงต้องหลบออกมาด้วยกลัวว่าชายหนุ่มจะทำเช่นนั้นจริงๆ เพราะช่วงหลังมานี้เธอเห็นว่าความต้องการของเขามันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเธอควรจะหลบออกมาเพื่อความปลอดภัยของตนเอง จะไปไหน เข้ามาช่วยฉันหาเสื้อผ้าหน่อยหาไม่เจอ อีธานแสร้งทำท่าหาไม่เจอ เพราะเขาอยากแกล้งเธอ คุณเคยหาอะไรเจอบ้างไหม ยังไม่ได้หาอะไรเลยบอกว่าหาไม่เจอ ในที่สุดหญิงสาวก็หลงกลเดินเข้ามาจนได้ เธอเดินเข้าไปหาเสื้อผ้าให้ชายหนุ่ม ก่อนที่เขาจะรวบตัวเธอเข้ามากอด หืม ชื่นใจจริงๆ อีธานกล่าวหลังจากที่ขโมยหอมแก้มผู้เป็นภรรยาเรียบร้อยแล้ว อีปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าแผนการนัก หญิงสาวกระทุ้งศอกเข้าใส่ชายหนุ่มทันที เป็นจังหวะที่เขาเผลอทำให้เธอสามารถเล่นงานเขาได้ โอ๊ย แค่หอมแก้ม เจ็บจะตายอยู่แล้ว อีธานแกล้งทำเสียงร้องเสียงดังเพื่อให้ภรรยาเห็นใจ แต่แทนที่น้ำค้างจะเห็นใจกลับรู้สึกสมน้ำหน้าชายหนุ่มเสียด้วยซ้ำ อย่ามาเจ้าเล่ห์แถวนี้รีบแต่งตัวไปทำงานได้แล้วอ๋อพรุ่งนี้คุณต้องไปบริจาคเลือดที่ช่อง เด็กคุณโทรมาบอกเมื่อกี้ นอนพักผ่อนให้เพียงพอล่ะ แม้ว่าจะหมั่นไส้เท่าใด แต่ถ้าเป็นเรื่องการทำบุญ หญิงสาวก็อนุโมทนาบุญกับเขา แหม่ไอ้เรื่องประชดประชันนี่ที่หนึ่งเลยนะ ได้ครับ คืนนี้ฉันจะนอนแต่หัวค่ำเลย ว่าแต่เธอไม่ต้องสะกิดฉันนะ สิ้นเสียงของชายหนุ่มหมัดน้อยๆก็ประเคนใส่เขาทันที ฉันมีเมียเป็นนักมวยเก่าหรือไง ชายหนุ่มเอ่ยออกมาด้วยใบหน้าเหยเก ก็ลองมาวุ่นวายให้มากๆสิ แม่จะทำให้สูญพันธุ์เลยคอยดู หญิงสาวกล่าวแววตาจริงจังก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง ไม่ต้องสูญหรอก ป่านนี้ฝากเข้าไปในท้องคนด่าหรือยังก็ไม่รู้ อีธานตะโกนไล่หลัง เขาเห็นคนตัวเล็กเดินกระแทกเท้าเดินออกไป เขาหัวเราะตามด้วยความพอใจ พักหลังนี้เขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆข้างกาย เขาไม่รู้เลยว่าความสุขเหล่านั้นมันเกิดเพราะเขามีผู้หญิงชื่อน้ำค้างเข้ามาอยู่กลางดวงใจของเขาแล้ว เวลายังคงทำหน้าที่ของมัน นั่นก็คือก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆ อีธานเริ่มตามไปรับไปส่งหญิงสาวถึงที่ทำงาน น้ำค้างไม่ค่อยชอบใจเท่าใดนัก เธอไม่ต้องการที่จะเคยชินกับการมีเขาเข้ามาในชีวิตของเธอ เพราะหากวันใดที่เธอตัดสินใจปล่อยเขาไป เธออาจจะเสียใจจนแทบไม่มีแรงเดินต่อไปก็ได้ แต่สำหรับคนอย่างอีธานแล้ว ไม่ว่าเธอจะห้ามเท่าไหร่ เขาก็คงไม่ฟัง หญิงสาวจึงได้แต่ปล่อยให้เขาทำตามความต้องการของเขา วันนี้ก็เช่นกัน รถสปอร์ตหรูราคาแพงมาจอดอยู่ที่หน้าออฟฟิศของหญิงสาว พนักงานสาวที่นี่หลายคนต่างอิจฉาเธอ คงจะมีเพียงน้ำค้างเท่านั้นที่ไม่อยากสร้างความผูกพันกับเขาไปมากกว่านี้ ด้วยเพราะกลัวว่าจะสูญเสียมันไปนั่นเอง ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมารับ หญิงสาวรีบเอ่ยทันทีที่เข้ามาในรถ ก็มีเมียคนเดียว ถ้าไม่มารับแล้วใครขโมยจะทำยังไง อีธานยักคิ้วส่งรอยยิ้มเก๋ให้กับหญิงสาว คนนะไม่ใช่สิ่งของที่ใครจะขโมยไปได้ กล่าวยังไม่ทันจบ หญิงสาวก็หยิกเข้าที่บั้นเอวของชายหนุ่มทันที แต่ชายหนุ่มไม่ได้โวยวายแต่อย่างใด เขากลับเอาคืนโดยการจุ๊บที่แก้มของหญิงสาว หอมจัง อีธานยียวนหญิงสาว ไม่สำนึกใช่ไหมแม่จะหยิกให้เนื้อขาดเลย น้ำค้างบิดเนื้อของชายหนุ่มต่อ เขาก็แกล้งเอาหน้าเข้ามาใกล้ ทำท่าราวกับกำลังจะจูบ หญิงสาวจึงรีบปล่อยเขาแล้วรีบถอยกรูดไปชิดประตูรถทันที ส่งผลให้อีธานหัวเราะร่วนด้วยความขบขัน ในขณะที่คนที่เป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายได้แต่นั่งหน้ามุ่ย เพราะตนเองทำอะไรไม่ได้ ยิ่งทำก็ยิ่งเปลืองตัว